จะกลับแล้วนะคะ Hallstatt วันนี้ขอเก็บภาพความทรงจำนะคะ ในห้องเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ หิมะตกด้วย ก็เลยแต่ว่าฝนตกที่นี่หิมะมันก็เลยค้างอยู่บนยอดเขา แล้วก็มีหมอกนะคะ ฟุ้งอยู่ข้างบนรอบๆ บางช่วงเนี่ยมองไม่เห็นยอดเขาเลยแต่ว่าช่วงนี้มองเห็นแล้วนะคะ สวยมากเลย ก็ใครอยู่ช่วง December น่าจะหิมะขาวโพลนน่ะนะคะ คงจะสวยมากเลย เดี๋ยวไว้ต้องกลับมาช่วง winter อีกครั้งนะคะ Hallstatt โรงแรมที่เราเลือกพักที่นี่ก็คือ Gasthof Weisses Lamm ที่พักอยู่ใจกลางเมืองสะดวกในการเดินทางและใกล้ทะเลสาบ เช็คอินนะคะ ด้านซ้ายมือเคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นลิฟต์ไปทางขวามือนะคะ เพื่อขึ้นไปยังห้องพักชั้นสอง ห้องพักนะคะ ด้านในกว้างขวางมาก เตียงใหญ่นะคะ นอนหลับสบาย ห้องตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็ดู cozy มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ มีความสะดวกสบาย ห้องน้ำก็ใหญ่แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ เดินออกมาด้านนอกนะคะ จะเห็นระเบียงนะคะ หันหน้าเข้าหาทะเลสาบ ในช่วง low season นะคะ ร้านอาหารส่วนใหญ่หรือโรงแรมบางที่ก็จะปิดให้บริการนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เราเลือกพักที่นี่ค่ะ และจองห้องพร้อมด้วยอาหารเย็นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเดินหาร้านอาหารว่าร้านไหนเปิดร้านไหนปิดบ้างนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ Starter ก็เริ่มที่ซุปก่อนเลยนะคะ มา Hallstatt ทั้งทีนะคะ วันแรกก็เลยเลือกเป็นปลาเทรานะคะ ส่วนของหวานก็เป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ บอกเลย เมนูสำหรับดินเนอร์วันที่สอง เราก็เริ่มที่ซุปมะเขือเทศแล้วตามด้วยเนื้อแกะนะคะ ส่วนของหวานก็จะเป็นเหมือนช็อกโกแลตมูสค่ะ อันนี้เป็นเก้าอี้นะ มีเหมือนมีคนจงใจมาทำ The shuttle bus not come yet, no?
No, are you filming?
Yeah.
You want me to comment on that?
Yeah. เมื่อคืนฝนตกนะคะ น้ำค่อนข้างจะปริ่มๆเต็มเลย น้ำใสมาก นี่ตรงนี้เป็นสะพาน นี่คือเราทานอาหารเช้าแล้วเราก็ออกมานะคะ เตรียมตัวจะขับรถต่อไปยังมิลานนะคะ แต่เมื่อคืนหิมะตกอ่ะ ข้างบนหิมะ ข้างบนภูเขาอ่ะ มันขาวอะค่ะ แบบสวยมากข้างบนเนี่ยคือหมอกนั่นเลยนะเนี่ยเนี่ยค่ะ น้ำใส ใส ใส ใสมาก ใสมากถึงมากที่สุด ใครมา Hallstatt ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก แต่คุณต้องเช็คอากาศดีๆนะ เพราะว่าบางวันเนี่ยพยากรณ์อากาศช่วงเช้าแดดออก แต่ว่าช่วงบ่ายฝนตกนะคะ เราก็จะได้ถ่ายรูปแบบได้ ได้สวยแล้วก็เอ่อจัดเสื้อผ้านะคะ จริงๆวันนี้อากาศก็ประมาณ หก องศา เจ็ด องศานะ มันก็ไม่ได้รู้สึกหนาวมากนะคะ เพียงแต่วันนี้มันจะครึมๆไม่มีแดด ก็มันก็เหมือนดวงเหมือนกันนะ Hallstatt เรามาเที่ยวประมาณ สาม วันเต็มที่นะคะ สองคืนโอเค ก็ก็เที่ยวได้เกือบครบนะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ คือมันสวยทุกมุมจริงๆ ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไง เนี่ยไม่อยากจะกลับเลยนะคะ เนี่ยจะไปอิตาลี อิตาลีก็มีหลายที่ที่ที่สวยนะคะ ยังไงเราคงต้องไปต่อค่ะ Hallstatt ยังไงเดี๋ยวจะต้องมาในช่วงเอ่อ winter แน่นอนนะคะ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย ไปไหนต่อกันคะ ไปไหนต่อ Where are we going to next?
Bei Milan.
ไปมิลานนะคะ เดี๋ยวเราออกจากฮอลสตัทไปมิลาน
Mögen äh, Parted Italy.
Wie viel Stunde? How many hours?
Äh, sechs Stunden vierzig.
โอเค about seven hours นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มิลานต่อนะคะค่ะ ตรงนี้สวยมากค่ะ ที่เป็นเขาข้างบน